สวัสดีค่ะ เย้ ไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ ก็คือว่าวันนี้หมอโบนะคะมี guest speaker พิเศษด้วยนะคะ นั่นก็คืออาจารย์ดรทันตแพทย์หญิง วิชุรัตน์สกุลภาพงหรือหมอแวนนั่นเอ
อันนี้เยอะมาก
ง
อุ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้หมอแวนค่ะ
ก็ โอเค ก็คือวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันนะคะ จะเป็นเรื่องของโรคเหงือกนะคะ หมอโบเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับฟันมาเยอะมากแล้วฟันคุดฟันฝังฟันผุโพรงประสาทถึงโพรงประสาทฟันอะไรนู่นนี่แต่ว่าเรื่อง
หลายฟันมาก
โรคเหงือกแบบจริงๆที่แท้ทรูเนี่ยยังไม่ได้เคยทำนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยเชิญเจ้าแม่เรื่องโรคเหงือกนะคะ โดยตรงมาเลยนะคะ นั่นคือหมอแวนนั่นเองนะคะ อาจารย์หมอแวนนั้นจบโรคเหงือกมาโดยตรงจากอเมริกานะคะ
อเมริกา ตลก
โอเค ถ้างั้นเนี่ยวันนี้โรคเหงือกแรกที่เราจะพูดถึงก็คือสิ่งที่คนมาถามเราเยอะมากเลยค่ะว่าเหงือกร่นเหงือกร่นเนี่ยทำอะไรได้บ้างไหมคะคุณหมออะไรอย่างนี้ก็เลยจะมาถามหมอแวนนะคะว่าเหงือกร่นเนี่ยมันคืออะไรเราจะพอรู้อาการตัวเองไหมหรือสังเกตยังไงคะ
ค่ะ เหงือกร่น ค่ะ ก็เวลาที่มีเหงือกร่นนะคะหลักๆเลยอาการเนี่ยก็คือมันก็จะมีอาการเสียวฟันนะเออคนคนคนไข้จะมาด้วยกับอาการอุ๊ยเสียวฟันตรงนี้จังเลยกินไอติมกินของเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเสียวฟันเนาะแล้วอย่างที่สองคือถ้าเราสังเกตนะก็พอเราเปิดเหงือกขึ้นมาเหงือกมันก็จะร่นไปกว่าซี่อื่นนะคะมันก็จะเริ่มเห็นรากฟันเป็นสีเหลืองๆนะคะอยู่ตรงตรงบริเวณขอบของเหงือกนะคะซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเอ่อ
อืม
เออเป็นข้อบ่งชี้นะว่าเริ่มมีเหงือกร่นนะคะแล้วบางคนเนี่ยก็จะมาด้วยอาการแบบว่าไม่สามารถจะแปรงฟันตรงนั้นได้แปรงแล้วก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหงือกมันไม่เพียงพอนะคะเพราะเหงือกไม่เพียงพอเหงือกไม่แข็งแรงแปรงฟันก็จะเจ็บอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนก็จะมาด้วยการแบบว่ามันร่นขึ้นเรื่อยๆแบบวันนี้สมมติวันนี้ร่นไปประมาณสักสองมิลอีกปีนึงให้มาเอ่ออีกปีนึงพอกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ร่นเป็นแบบสามมิลสี่มิลอย่างเงี้ยค่ะมันร่นขึ้นเรื่อยๆหรือเริ่มมีอาการฟันโยกเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเออรากฟันมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเนอะเพราะว่ามันก็จะมีรากฟันที่อยู่ในกระดูกน้อยลง
ตะกี้เรื่องของอาการไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นนะคะก็คือถ้ามีอาการแบบนั้นแล้วเราจะมีวิธีรักษายังไงรักษาด้วยตัวเองได้ไหมอ่ะมีคนถามด้วยแหละว่าเหงือกร่นจะรักษาด้วยตัวเองก่อนได้ไหม
อืม อุ้ยจริงๆได้นะอืมถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเหงือกร่นระยะแรกๆสมมติว่าร่นมายังไม่ค่อยมีอาการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออแปรงฟันอะไรก็ยังไม่ได้เจ็บมากแต่ว่าแค่เริ่มเห็นว่าเริ่มมีเหลืองๆที่คอฟันมันเริ่มแบบฟันยาวขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องถามตัวเองว่าแปรงฟันแรงหรือเปล่าบางคนชอบแปรงฟันเงี้ยแปรงฟันเหมือนแบบขัดห้องน้ำอะ
ต้อง อืม อืม
<laughs> แปรงฟันยาวๆแปรงฟันแรงมากอะไรอย่างเงี้ยเออถ้า
แล้วบอกว่า รักสะอาดแต่ว่าไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องนะคะคือคือห้ามแปรงแบบแรงนะคะแปรงแปรงเนี่ยคือคือต้องคิดเสมอว่าฟันเราอะค่ะเหงือกเราเนี่ยค่ะแปรงแล้วมันหายไปได้นะคะ
แต่เห็นในละครเขาถูกันท่านี้ตลอด
คือ no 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 ต้องแบบว่าเดี๋ยวคุณหมอโบเขาจะมีคลิปนะคะสอนแปรงฟันนะอ่าต้อง
อ๋อเก่งมากค่ะ tie-in เก่งมาก
ต้องไป <laughs> ต้องไปดูนะ
เดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ
ว่า ต้องแปรงยังไงถูกวิธีนะห้ามแปรงแบบยาวๆแปรงแบบถ้าได้ยินเสียงแปรงฟันตัวเองหรือคนข้างบ้านได้ยินเสียงแปรงฟันเนี่ย
แคะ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 
no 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 โอเคอย่างนั้นจะทำให้เหงือกร่นอย่างแรกเลยวิธีการนะคะที่จะป้องกันไม่ให้เหงือกร่นเพิ่มขึ้นคือการแปรงฟันให้ถูกวิธีนะคะถ้าแปรง
อ้าวแล้วถ้าร่นไปแล้วนิดนึงมันกลับมาได้ไหม
อืม จริงๆต้องบอกไม่ค่อยกลับมา
อ๋อก็คือถ้าร่นแล้วส่วนใหญ่มักจะร่น่เลย
อืม ใช ร่นแล้วร่นเลยนะแต่ว่าถ้าร่นไปแค่นิดเดียวอย่างเช่นแบบร่นไปแค่ ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่งมิลลิมิลลิเมตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะดูอาการไปก่อนยังไม่ต้องทำอะไรได้
อืม
ถ้าเกิดว่าแปรงฟันดีๆเปลี่ยนวิธีการแปรงฟันให้ถูกวิธีนะคะมันก็จะสามารถที่จะช่วยลดอาการเหงือกร่นลงไปได้ก็คือมันก็จะไม่ร่นมากขึ้นแต่ที่ร่นไปแล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยกลับมาค่ะ
อืม โอเคก็คืออย่างแรกแปรงฟันให้ถูกวิธีก่อน
ถูกต้อง
อืมแบบที่สองล่ะการรักษาแบบที่สองที่พอจะ
อืม
ทำได้ไหมอันนี้ก็คือไอ้ที่แบบที่ทำได้ด้วยตัวเองดูแลได้ด้วยตัวเองก็คือแบบแรกเท่านั้นเรื่องการแปรงฟันเนาะ
ใช่ ใช่ แปรงฟันให้ดีๆอะค่ะใช่ค่ะ
โอเค อ่า
อย่างที่สองก็คือถ้าเกิดว่าเหงือกร่นบางคนก็จะมาตอนเหงือกร่นตอนระหว่างจัดฟันเออสมมุติว่าตอนจัดฟันเงี้ยค่ะเริ่มมีเหงือกร่นแต่ว่าทีเนี้ยหมอจัดฟันยังเคลื่อนฟันอยู่นะคะคือบางทีแล้วค่ะถ้าหมอจัดฟันเขาเคลื่อนฟันแล้วเคลื่อนฟันกลับเข้าไปหากระดูกเหงือกก็จะหายร่นค่ะอันนี้หายได้อืมอันนี้เป็นแบบความมหัศจรรย์ของการจัดฟันเหมือนกัน
อืม อืม ก็คือรอก่อนถ้าสมมติว่าแบบว่ามี plan ที่จะหาหมอโรคเหงือกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะต้องคุยกับคุณหมอจัดฟันดูก่อ่นอืม
รอก่อน คุยใช คุยกับหมอคุณหมอจัดฟันว่าเออจำเป็นจะต้องแบบรีบเออรักษารักษาตรงเหงือกร่นตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าเดี๋ยวรอให้จัดฟันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะแล้วค่อยมารักษาอืม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นเหมือนโรคเหงือกก่อนที่จะจัดฟันอันนั้นต้องดูก่อนนะไม่ใช่ว่าจัดฟันแล้วแล้วก็ค่อยไปโรคเหงือกเพราะว่าบางทีมันก็จะเป็นไปมากขึ้นก็ได้เหมือนกันอืม
อ๋อใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเป็นโรคเหงือกอยู่อย่าเพิ่งไปจัดฟันนะคะมารักษาโรคเหงือกก่อนค่ะ
คุยก่อนคุยกันก่อน
ใช่ค่ะคุยกันก่อนค่ะ <laughs> มาให้คุณหมอเขาดูก่อนมาให้คุณหมอตรวจก่อนนะคะอืมโอเค
อืม อ่าฮะที่รักษา
อืม
ที่แบบว่าที่เป็นคุณต้องต้องถึงท่านท่านอาจารย์หมอแล้วเนี่ย
เอาถึงเราแล้วเหรออ๋อโอเค
ใช่จะมีวิธีรักษาไอ้เหงือกร่นเนี้ยยังไงบ้าง
ค่ะ เอ้ยยังไม่ถึงเราเดี๋ยวเอาของคนอื่นก่อน
เอาเหรอ
อ่ะยังมีอีกอันนึงสมมติว่าถ้ามีเหงือกร่นแล้วก็มีเอ่อฟันสึกที่คอฟันลึกๆเออแบบแปรงฟันมานานแปรงฟันมานานแปรงฟันแบบแปรงฟันแรงมานานอะค่ะ
อ๋อ นี่ขึ้นภาพ
ภาพภาพภาพ <laughs> เออแปรงฟันแรงมานานมันก็จะมีแบบว่าสึกคอฟันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสึกคอฟันคอฟันเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเออก็แนะนำว่าเอออาจจะเออไปอุดฟันได้
อ่า อ่าอุดด้วยวัสดุอุดสีเหมือนฟัน
อืม ใช่
อืม
แต่ว่าถ้ากรณีถ้าเกิดว่ามันคอฟันสึกเยอะๆด้วยแล้วก็ร่วมกับเหงือกร่นเยอะๆด้วยบางทีก็จะต้องรักษาร่วมกันระหว่างการอุดฟันแล้วก็การปลูกเหงือกนะคะ
อืม
ใช่ค่ะซึ่งอ่าวิธีสุดท้าย
มาถึง
ซึ่ง วิธีที่เราสามารถที่จะช่วยได้เนาะ
คุณแม่โรคเหงือกแล้ว
เป็นคุณแม่เหรอ
เป็นคุณแม่แล้ว
เป็นพี่ก็พอละ ถ้ามาถึงคุณหมอโรคเหงือกแล้วอะค่ะก็คือวิธีก็คือเราจะทำการปลูกเหงือกอืม
อื
ใช่คือถ้าเกิดว่ามีเหงือกร่นเยอะๆนะคะแล้วก็เอ่อบริเวณนั้นเนี่ยค่ะคนไข้มีการเสียวฟันแปรงฟันไม่ได้เจ็บเหงือกเงี้ยค่ะก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดจากเหงือกตรงนั้นมันไม่เพียงพออืมแล้วถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้อะค่ะตาม
ม อื ม
study เขาก็จะบอกว่ามันก็จะร่นขึ้นเรื่อยๆปีนึงอาจจะประมาณสัก ศูนย์จุดห้า มิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เออวิธีการก็คือเราก็จะทำการรักษาโดยการผ่าตัดนะอืมมันจะเป็นการผ่าตัดโดยใช้เนื้อเยื่อนะคะของเราเองเลยค่ะ
อื ม เอาเหงือกมาจากไหนคะเอามาปลูก
เพดานปาก
อื
ใช่ก็คือเราจะ
ม
take เอ่อหยิบเหงือกมาเล็กๆจากเพดานปากอืมคือทุกอย่างใส่ยาชาก่อนนะ
อืม ใช้คำมุงมิงน่ารักหยิบเขาคุณหมอแค่หยิบเหงือกนะคะทุกคนหยิบเล็ก
ใช่ใช่ หยิบเหงือกหยิบมาหยิบมา ใช่ เออเล็กๆก็ก็ร่นเท่าไหร่ก็หยิบมาแค่เท่านั้นอืม
ๆอื มน่ารัก
มาจากเพดานปากแล้วก็เสร็จแล้วก็มาแปะไว้ตรงที่ตรงที่มันมีเหงือกร่นนะคะมันก็จะช่วยทำให้ตรงตรงบริเวณนั้นนะคะเหงือกร่นลดลงนะคะ
อ๋อ อืม
แต่โดยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วคือคนไข้ถ้าเกิดแปรงฟันแรงนะคะต้องหยุดแปรงฟันแรงค่ะ
ใช่ไม่งั้นมันก็
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะปลูกไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดยังแปรงฟันแรงอยู่ก็ร่นใหม่ค่ะ
เฟลได้อยู่ดีการรักษา
ใช่ค่ะ สุดท้ายแล้วคนไข้ก็ต้องดูแลตัวเอง
พูพูดเหมือนง่ายเนาะหยิบมาแล้วก็แปะแล้วเดี๋ยวมันก็จะโดนปลูกขึ้นมาแต่ว่าของจริงก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะหมายถึงว่าเทคนิคของของหมอเขาอะเนาะมันก็จะมีเทคนิคอะไรที่ทำยังไงให้เหงือกที่มานั้นมันมันมาปลูกตรงนี้ต่อได้เหมือน
อืม หยิบแล้วแปะ มันอื มใช่ มันเหมือนเออมันเหมือนปลูกต้นไม้
เออเหมือนปลูกต้นไม้ย้ายกระถางอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าใครก็ย้ายกระถางมาปลูกได้บางทีทำไม่ถูกมันก็ตายได้เหมือนกันเออก็
ย้ายกระถางแล้วก็เดี๋ยวรดน้ำ เออมันก็จะมีเคสที่แบบว่าตายได้เหมือนกันใช่โดยเฉพาะถ้าเกิดคนไข้ดูแลตัวเองไม่ดีนะเออบางทีคนไข้แบบเคยเจอคนไข้แบบแอบไปตัดไหมด้วยตัวเอง
อื ม อ๋อ แอบไปตัดใหม่ด้วยตัวเองใช้อะไรตัด
คือแบบ หยิบกรรไกรกรรไกรตัดผ้าตัดไหมในปากตัวเอง
มันก็ติดเชื้อได้สิคะ
ใช่กลับมาคือเหงือกหลุดไปด้วยค่ะคืออันนี้ก็คือแบบถ้าคนไข้ดูแลไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาส fail ได้เหมือนกันใช่ก็ก็หายไปได้นะคะ
อืม ก็คือต้องเชื่อฟังคุณหมอปฏิบัติตัวตามอย่างเคร่งครัด
ใช่ คือปกปกติแล้วคือถูกก็คือถ้าเกิดว่าเราปลูกเหงือกไปแล้วเนี่ยค่ะคุณหมอก็จะให้ใบแบบว่าวิธีข้อปฏิบัติหลังการปลูกเหงือก
เคยเห็นประมาณแบบสองหน้า เอ สี่
สองหน้ากระดาษ <laughs> ใช่เราเขียนไว้เยอะมากเพราะเรากลัวคนไข้ไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ต้องแบบว่าต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดใช่แบบสมมติห้ามสูบบุหรี่อย่างเงี้ยเออก็ห้ามนะอะไรเงี้ยห้ามกินเหล้าอะไรเงี้ยแอบห้ามแอบไปกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นมันจะยิ่งทำให้แผลไม่หาย
อืม อืม ก็คือถ้าทำไปแล้วแปรงฟันไม่ดีมีคราบมีคราบพลาเกาะเยอะก็ก็อาจจะเฟลได้หรือว่าแปรงฟันตั้งใจเกินไปถูเหมือนเดิมก็ก็เฟลได้เหมือนกันก็เหงือกก็หลุดกระเจิงเหมือนกัน
อืม ใช่ ถูกเงี้ยไม่ได้ ใช่ค่ะ ถูกค่ะเออมีเหมือนกันเคยทำแล้วก็คนไข้กลับไปก็ยังแปรงท่าเดิมค่ะก็ก็ร่นเหมือนเดิมค่ะ
อื
ใช่ค่ะไม่ช่วยอะไรนะ
ม ปลูกเหงือกนี่คือเอาเหงือกมาจากเพดานอย่างเดียวหรือว่ามันมีแบบย้ายเหงือกจากด้านข้างมาแปะอะไรอย่างนี้ได้ไหมเออ
อ๋อก็มีค่ะมันเป็นเทคนิคแบบว่าเออที่ที่จะลงลึกนิดนึงนะ
นั่นแหละอันนั้นก็จะเป็น detail ซึ่งจะปลูกเหงือกจะเอาจากตรงไหนอะไรยังไงตรงนี้ต้องคุยกับคุณหมอเป็นเคส
ใช่
by เคสไปเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะเพราะแต่ละเคสก็จะไม่เหมือนกันบางคนปลูกได้บางคนปลูกไม่ได้นะอืม
อ๋อใช่ต้องมาดูเขาเรียกว่าอะไรข้อบ่งชี้ว่าแต่ละเคสคืออันไหนเหมาะสม
ใช่ค่ะ
ที่จะรักษาในเคสนั้นๆเนาะ
อืม ถูกค่ะ
เหมือนเคยได้ยินมาอีกค่ะว่าถ้าแบบการที่ทำให้เหงือกมันเพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
เหมือนเหมือนเคยเห็นแบบว่าเลคเชอร์ของอาจารย์ท่านหนึ่ง
อืมอืมอืม
แบบเป็นฉีดอะไรสักอย่างเอาเหมือนแบบฟิลเลอร์ฟิลเลอร์ถ้าเป็นหน้าเราก็แบบเหมือนแบบปรื๊ดให้มันขึ้นมามันมันมีไหมอ่ะที่แบบว่าไม่ต้องมาแบบผ่าตัดปลูกอย่างเงี้ย
โอเค อ๋อค่ะค่ะ เอออันนี้เนี่ยยังยังไม่มีแบบเขาเรียกว่าถ้าเป็นยังไม่มี เอฟ ดี เอ รับรองยังไม่มีอย.รับรอง
ก็คือถ้าทั่วไปเนี่ยเขายังไม่ได้แบบว่าอยู่ๆมาถึงเอาอันเนี้ยฉีดเหมือนถ้าอย่างฟิลเลอร์เนี้ยโอเคเรายอมรับกันแล้วว่าอ่ะเราอยากเติมเนื้อตรงนี้เอาไปฉีดเข้าไปมันก็จะขึ้นมาแน่นอนแต่ว่าถ้าอย่างอันเนี้ยคือ
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่
ยังไม่ได้รับรองแบบนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าจะทำเนี่ยคนไข้อาจจะต้องเหมือนยอมรับความเสี่ยงนิดนึงว่า
ใช่ค่ะ ถูก
อาจจะไม่ได้ผลในเคสของคนไข้ก็ได้ก็คือ
อืม ใช่ รู้สึกประเทศไทยยังทำไม่ได้นะ
เอาเหรอเพราะว่าอะไรอ่ะ
อืมใช่ยังไม่ได้ยังมันยังไม่ได้มีแบบว่ารับรองว่าให้ทำในช่องปากคือตัวพวกนั้นนะคะมันก็คือทำแบบพวก
อ๋อ
skin พวกอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออทำกับพวกแบบเป็นหมอหมอผิวหนังทำเขาใส่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในในช่องปากยังยังไม่ค่อยมีนะ
ก็คือต้องติดตามต่อไป coming soon
ใช่ coming soon เออต้อง
วิธี ที่หนึ่งก็คือการป้องกันตัวเองก่อนว่าอย่าให้มันร่นไปมากกว่านี้ก็คือการแปรงฟันให้ถูกวิธีเนาะเอ่อวิธีที่สองเนี่ยก็คือต้องเริ่มต้องเริ่มหาหมอแล้ว
ใช่ค่ะ อ่าใช่ต้องเริ่มหาหมอแล้วเพราะว่าต้องไปอ่าวิธีที่สองเนี่ยคือไม่ไปหาหมอจัดฟันอ่ะเพราะว่าแบบว่าระหว่างจัดฟันอยู่อะไรเงี้ยเออให้เขาเคลื่อนเข้าไปใน
อืม ต้องเริ่มหาหมอแล้ว อ่าก็คือปรึกษาหมอก่อนประจำตัวก่อน
เออ หรือว่าจะอุดฟันเออถ้าแบบว่ามีมีแบบว่าคอฟันสึกเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ถ้ามีคอฟันสึก อ่าอาจจะอุดฟันร่วมด้ว่ย
ใช อุดฟันร่วมด้วยสุดท้ายก็คือถ้าเกิดว่าเออทำทุกอย่างแล้วมันยังไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะหรือว่ามันร่นไปเยอะมากก็น่าจะต้องมาปลูกเหงือก
ใช่ นิดนึงถ้าสมมติว่าที่ฟันมันสึกตรงคอฟันแล้วถ้าเขาไม่เลือกอุดฟันเลยล่ะเขาปิดเหงือกเลยได้ไหม
จริงๆได้นะอืมถ้าสึกที่คอฟันแต่ว่าถ้าสึกไม่ได้ลึกมากเงี้ยค่ะเออปิดเหงือกเลยได้ค่ะเพราะบางทีแค่อุดฟันอย่างเดียวอะค่ะไม่ได้ช่วยป้องกันเหงือกร่น
อ๋อ อืม
ในอนาคตมันแค่อุดปิดตรงสิ่งที่มันหายไปเออแต่ว่าเหงือกมันก็ยังบางเหมือนเดิมเงี้ยค่ะมันก็อาจจะร่นมากขึ้นไปอีกอืมซึ่งในอนาคตก็อาจจะต้องมาปลูกเหงือกซ้ำอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม โอเค อ่าถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวอี
เออ
พี ต่อไปเนี่ยวันนี้เรามาพูดคุยกันก่อนปูทางกันก่อน อี พี ต่อไปนี้เราจะพาไปดูอาจารย์
ฮะ
ปลูกเหงือกกันในเคสจริงเลยดีกว่าถ้า
เอาเราขนาดนั้นเลยเหรออุ้ยเขิน
ใช่เดี๋ยวเราจะตามไปส่องชีวิตการทำงานหมอแวน
ชีวิตการทำงาน
ถ้าใครอยากติดตามนะคะ รอดู อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาแชร์ความรู้ให้กันนะคะ ก็พวกเราสองคนหมอโบและหมอแวนก็
หมอแวนค่ะ
ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า บาย